สวัสดีครับท่านผู้ชมมันเป็นที่รักยิ่งนะครับ วันนี้ Songchai Running พักวิ่งนะครับ นำท่านมาสู่ถนนเส้นนะครับ จตุรัสสีคิ้วนะครับ ผมจะพามาชมนะครับไร่มันสำปะหลังนะที่ผมปลูกไว้เป็นอาชีพเสริมนะครับ ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ด้านตรงข้าม นะครับ ก็จะเป็นขาย ประกาศขาย 122 ไร่นะครับซูมกล้องไปดูนะครับ อยู่ตรงข้าม ไร่ของผมนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ ว่าลักษณะต้นมันที่ปลูกไว้จะเป็นยังไง นะครับ ตามมาเลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็น ถนนทางหลวงแผ่นดิน หมายเลข 201 นะครับ อยู่บริเวณ จากหนองบัวโคกมานะครับ ประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ ที่เห็นนะครับ ต้นมันสำปะหลังนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้เราปลูกไว้เมื่อ วันที่ 24 นะครับ มีนาคม ณ วันนี้ที่ถ่ายคลิปนะครับ วันที่ 23 มีนาเมษาพฤษภานะครับ วันเสาร์ที่ 3 พฤษภา23 ประทานโทษครับ ต้นมันก็ได้อายุ2เดือนนะครับ 2 ขวบพอดี นี่นะครับ ลักษณะนะครับ ก็จะเป็นการยกร่องนะครับ เอารถไถยกร่องนะครับ ครับ ยกเป็นร่องนะครับ แล้วก็เสียบต้นมันนะครับ ที่เห็นนะครับ นี่ครับต้นพันธุ์ นี่ครับ เอาต้นพันธุ์มาเสียบนะครับ แล้วมันก็จะงอกมาขึ้นมาเองนะครับ เห็นไหมล่ะ ก็ถือว่าต้นสมบูรณ์ดีนะครับ กล้องหันไปดูนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้น มะค่านะครับ ต้นใหญ่ นะครับ อยู่ในที่ของผมเองนะครับ ครับกล้องหมุน นะครับ ดู พื้นที่นะครับ ตรงนี้เราจะปลูกไว้ประมาณ 3 ไร่นะครับ ติดกับถนน4 เลนเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดู ข้างในกันนะครับ ไป นะครับ ช่วงนี้ก็ เดินมาถึงประมาณกลางๆไร่นะครับ ต้นมันที่เห็นนะครับ จะสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็มีวัชพืชประปรายนะครับ วัชพืชเราต้องกำจัดทิ้งนะครับ นี่นะครับ เป็นเครือ นะครับ ต้นเครือ เราก็ต้อง ถอนทิ้งนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อไปนี่นะครับ อย่างนี้ ต้นหญ้านะครับ เราก็ต้องถอนทิ้งนะครับ เดี๋ยวต้นมันจะหัวมันจะไม่ใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็ รู้สึกจะต้นจะตายไปครับ นะครับ อาจจะ อาหารไม่สมบูรณ์ นี่นะครับ อย่างนี้เจอแล้วก็ต้องหมั่นทำลายนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ครับด้านหลังที่เห็นนะครับ ก็จะมีเป็นต้นมะขามนะครับ ปลูกไว้นะครับ ต้นใหญ่โต นะครับมะขามดกมากนะครับ มีอยู่ประมาณสัก 4-5 ต้นนะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับ ต้นมะขามนะครับ สนใจมาเก็บเลยนะครับ เราไม่หวง มีมากมายนะครับ ต้นสูงใหญ่ ครับลอง หน้านี้มะขามก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือ เป็นท่อนพันมันสำปะหลังนะครับ ที่เหลือไว้จากการลงปลูกนะครับ ก็เหลือไว้ก็เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันครับข้างใน ไร่แห่งนี้นะครับ ผมเองตั้งใจนะครับบั้นปลายชีวิตนะครับ ก็วัย ใกล้เกษียณหรือเกษียณแล้วนะครับ จะมา พำนักอาศัยอยู่ ที่บริเวณแห่งนี้นะครับ ร่มรื่นดีนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อครับ ครับที่เห็นนะครับเป็นแปลงนะครับตรงนี้จะ ทำนานะครับ จะเอา ข้าวเปลือกมาหว่านนะครับ เป็นแปลงนานะครับ นี่ครับ ตอนนี้รถไถก็เตรียม ไถไปแล้วนะครับ เตรียมหว่านนะครับ รอฝนนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูข้างในอีกนิดนึงนะครับ ที่เห็นอยู่ต้นสูงๆนะครับ ต้นมะพร้าวนะครับหมากพร้าว นี่นะครับ มีอยู่5ต้นนะครับมะพร้าว นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ ประมาณ10 กว่าต้นนะครับ บั้นปลายชีวิตผมก็จะมาตัดไม้เนี่ยนะครับ ยกเป็นบ้านนะครับ ใช้คำว่ายกเป็นกระท่อมแล้วกันครับกระท่อมเล็กๆนะครับ พามาเยี่ยมชมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางนะครับ ทางเข้าสู่ด้านในนะครับด้านในเข้าไปอีกลึกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ ปลูกไว้ก็ไม่ค่อยสวยงามนะครับ ปลูกทิ้งๆขว้างๆนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้ดั้งเดิมก็จะทำนานะครับ แต่ ปีนี้ จะปลูกมันแทนนะครับ มันสำปะหลัง ต้นมันข้างในก็ นะครับ สมบูรณ์ ใบเขียวดีนะครับ ก็พามาเยี่ยมชมนะครับ เป็นอาชีพเสริมนะครับของ Songchai Running นะครับ ท่านใดมีที่ พื้นที่ว่างเปล่านะครับ อยากจะทำอาชีพเสริมนะครับ โดยท่านคิดไม่ออกว่าจะปลูกอะไรนะครับ มันสำปะหลังก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ให้ท่านลองทดลองปลูกดูนะครับ ดูแลก็ไม่ยากเลยนะครับ ปลูกทิ้งไว้ไร่แห่งนี้ไม่ต้องมาเหนื่อยปลูกเองครับ แต่ก่อนผมเคยมาปลูกเองนะครับ มาเสียบโอ้โห เจอทั้งแดดเจอทั้ง โอ้โห ลำบากครับ สมัยนี้ง่ายแล้วครับ จ้างจะมี เกษตรกรนะครับเขารับจ้าง ค่าจ้างเขาคิดเพียงไร่ละ400 บาทเองเท่านั้นนะครับ ค่าปลูกนะครับ เรามีต้นพันธุ์ให้เขาเขาก็จะมาสับต้นพันธุ์แล้วก็เสียบนะครับ คิดไร่ละ400 บาทนะครับ ก็พาท่านมาเยี่ยมชมครับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่มารับชมนะครับ ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม